ปอบผีเชื้อจริง ๆ มันคืออะไร
ปอบผีเชื้อนี่ก็เกิดมาแต่บรรพบุรุษ ปู่พ่อแม่ตาทวดยายทวดตายายอะไรนี่ หนึ่ง อาจจะตาทวดยายทวดหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง มีมนต์มีคาถา
ครับ
สอง ไปหาปอบนี่มาเลี้ยง หาปอบมาเลี้ยงเนี่ย เพื่อที่จะให้ช่วยเหลือในการงานในด้านฐานะครอบครัว ในเมื่อทุกคนตายจากไปหมด ลูกหลานที่อยู่น่ะ มันก็ไม่รู้เนาะ ว่าตาฉันตาของอะไรนี่ เคยเลี้ยงเคยมี ในเมื่อตายไปปุ๊บ ปอบนี่มันก็จะไหลหาลูกหาหลานตามเชื้อสายโลหิต ก็จะเป็นปอบผีเชื้อ แต่คนที่เป็นปอบผีเชื้อนี่มันไม่รู้ตัวไหน
อ๋อเหรอ
มันไม่รู้ดอก มันไม่รู้ตัวเองดอกว่าเป็นปอบน่ะ
แล้วจะสังเกตยังไง
สังเกตก็ดูอาการว่า อู้ ทำไมถึงไอ้ผมแห้ง มีแต่เหลือแต่กระดูก เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกอะไรอย่างนี้น่ะ แล้วก็สง่าราศีอะไรก็ไม่มี แต่ไม่ยาก ถ้าตระกูลใด บรรพบุรุษใครนี่ มีปอบที่เป็นปอบผีเชื้อนะ ตามตำรับสายวิชาของครูนี่ เขาให้หาสะดือเด็กน้อย เด็กน้อยทารกแรกเกิด สะดือที่มันหลุดออกมานี่
ครับ
ให้เอาไปย่าง ให้ไหม้เกรียม แล้วก็เอามาบดเป็นผง แล้วเอาไปผสมในเหล้า แล้วแจกลูกแจกหลานให้ดื่มให้กินคนละเป๊กคนละเป๊ก มันก็จะตัดขาดปอบผีเชื้อโดยอัตโนมัติ